ผมก็จะมารีวิว LINE Rangers คนที่เล่นใหม่นะครับ ใครที่เล่นแล้วก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับ เริ่มแรกเราก็เข้าไปเล่นด่านแรกแล้ว ผมก็หาจะเล่นนะครับเกมนี้ นี่ครับ มันก็จะให้เราเอาตัวเราก็คลิกเข้าไป คลิกตัวนี้ เล่นมันก็เล่นง่ายๆครับ คลิกมันก็ครับ เล่นไปเรื่อยๆยิงนะ เป้งครับ นี่ครับ มันให้เราอัปเกรดนะครับ อัปเกรดคริสตัลเนี่ย แล้วก็ไปเรื่อยๆ มันจะให้เราเอาตัวสุดท้ายเนี่ย โอ้ให้เรายิง ตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้ม ครับตัวสุดท้าย พิง เอกครับ เป้ง ครับสเตลัก สเตลักนะครับ เข้าไปครับ ตามที่มันบอกเลยครับ โอ้ได้เล่นใหม่นะ เมื่อกี้ โอ้เล่นด่านแรก เมื่อกี้ แค่อะไรวะ แค่เซิร์ฟตัวอย่าง ตานี้ของแถม เนี่ยครับเราก็มีสองตัวครับเอาตัวแรกเข้าไปเลยบราวพันกิน ใครจะชนะครับ จู อัปเกรด อัปเกรดเลย พิวพลาดแต่ไอเทมปองปอง นี่ครับไอเทม ปึ้ง อัปเกรดครับ ให้เพื่อนมาช่วยเราอัปเกรดตุ๊บตุ๊บตุ๊บเออ นะครับ เราก็ชนะแล้วครับแค่นี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ครับ ฝากกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับกันก็มีแค่นี้แหละครับ เล่นผมขอตัวแล้วนะครับ